สวัสดีค่ะทุกคน รสมือMom อี พี ล่าสุดมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอ ขาหมูต้มยำแซ่บๆจ้า สำหรับเครื่องปรุงในเมนูนี้นะคะก็คือขาหมู ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะนาว หอมแดง พริกสดพริกแห้ง มะเขือเทศผักชีฝรั่ง ผงปรุงรส น้ำปลา เกลือ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ และมะขามเปียก ขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเอาขาหมูลงไปนะคะ ต้มกับเกลือ จนเปื่อยได้ที่ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ หลังจากที่ขาหมูเปื่อยแล้วนะคะ เราจะตักมาพักไว้ แล้วเราก็จะมาทำน้ำปรุงที่แซ่บๆนะคะ คือต้มน้ำให้เดือด ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปนะคะ ปรุงรสให้ถูกใจตามใจชอบเลยค่ะ เปรี้ยวมากหวานน้อย หรือใครชอบเค็มก็เติมเค็มลงไปตามรสปากของเราเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่น้ำซุปได้ที่นะคะ เราก็จะนำขาหมูที่เปื่อยแล้วนะคะ ลงไปต้มให้เข้าที่อีกครั้งค่ะ บางท่านนะคะจะปรุงเครื่องให้อร่อยภายในหม้อเลยค่ะ แต่บางท่านเมื่อต้มขาหมูให้เข้ากับสมุนไพรก็จะตักใส่ถ้วยและมาปรุงรสข้างนอกเพิ่มอีกทีนะคะ เพื่อนๆคะ บางท่านนะคะจะนำพริกแห้งไปจี่ไฟนะคะ แล้วก็มาบิบิมาโรยหน้าให้หอมๆ หรือบางท่านอาจจะใช้พริกป่นที่ตำแล้วนะคะ มาโรยอีกครั้ง หน้าตาก็จะน่าทานอย่างที่เห็นเลยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้รสมือมัมของคุณมัมอร่อยเวอร์ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ชิมฝีมือคุณมัมแล้วนะคะ เด็กๆก็เตรียมมาเล่นน้ำในวันสงกรานต์กันค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆพร้อมมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นน้ำกันสักพักนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกสักแป๊บนึงจ้า สำหรับเด็กๆนะคะ วิชาการมาเยอะแล้วปล่อยให้เขารีแลกซ์มั่งค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูน้องๆรีแลกซ์พักผ่อนกันนะคะ เรื่องเล่นน้ำไว้ใจน้องเคสกับน้องขับได้เลยนะคะ เล่นแล้วไม่ยอมขึ้นค่ะ นี่คือปัญหาของบ้านเรานะคะ บ้านเพื่อนๆคนไหนเป็นบ้างมาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเราได้นะคะ ระหว่างที่เราให้น้องเล่นน้ำนะคะ เราก็พยายามจะไม่ให้น้องเอาน้ำสาดหัวตัวเอง และจะไม่ให้น้ำเข้าจมูกน้องค่ะ เดี๋ยวน้องจะเป็นหวัดง่ายนะคะ แต่ดูจากสภาพแล้ววันนี้ไม่น่าทันแล้วค่ะ
อุ้ยน้ำมันลึกมากเลยเนาะ บ่อนี้น้ำลึกมากเลยอะ ท่วมตาเลยอะ เออต้องหาเพื่อนเล่น เนี่ย
เพื่อนๆคะ ถ้าหากท่านใดจะใช้ถังเหมือนเรานะคะ
ไม่ไม่ใช่ใช่
ถ้าให้น้องเล่น อย่าปล่อยให้น้องเล่นสองคนนะคะ ถังนี้ค่อนข้างลื่นนะคะลื่นเล็กน้อย
หางคิ้วกระดกเลยนะ
เดี๋ยวน้องจะเอาหัวโขกเอาค่ะ
เออ
ค่อนข้างอันตรายนิดนึงค่ะ
เหมือนพี่ช้าง
และทางบ้านเรานะคะ
หางคิ้ว
เลือกที่จะ
น่ารักอะเด็ก
ใส่น้ำให้น้องให้น้อยที่สุดค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องลงแล้วจะจมน้ำได้นะคะ เพราะถังค่อนข้างสูงค่ะ
ไม่ต้องไปเดือ
ระหว่างที่สองขวบเล่นน้ำอยู่นะคะเพื่อนๆ เขาก็เหลือบมาเห็นพวกเราทานโค้กอยู่นะคะ เขาก็ลุกขึ้นมาอยากจะทานมั่งเลย แต่ว่าทางเรานะคะ ก็ใช้วิธีให้น้องเลือกค่ะว่าจะทานโค้กหรือจะเล่นน้ำ แต่น้องน่ารักมากเลยค่ะ เลือกที่จะเล่นน้ำต่อ เราก็ถือโอกาสนี้นะคะ สอนน้องไปในตัวเลยค่ะว่า น้องต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ควรทำทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ
แอน
เด็กเล็กๆขนาดนี้ไม่ควรทานน้ำโค้กเลยค่ะ
จะเล่นน้ำหรือจะกินโค้ก ถ้ากินโค้กเลิกเล่นน้ำให้เลือก อ่า กินโค้กอาแตนเอาขึ้น เอาขึ้นแล้วให้น้องมากินโค้กแล้วก็ไปนอน
เฮ้ยเพื่อนนะ
เอาจริงเว้ย เอ้ย ถ้าถ้าสองคนนี้เลือกโค้ก น้าต่อยจะให้ไปนอน แต่ถ้าเล่นน้ำ ก็โค้กไม่ได้กินครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งครับลูก ได้อย่างต้องเสียอย่าง เลือก กินโค้กอาแตนล้างตัวเข้าบ้านเลยนอนเลยไป ไม่ขี้โกงนะกันน้าต่อยไม่ขี้โกงนะ เออ ให้เลือกให้คุณเลือก จะเลือกอะไร
และแล้วเด็กๆก็มีความสุขกับการเล่นน้ำ เสียสละไม่กินโค้กน่ารักจังเลย
อ่าบังคับเล่นน้ำไปโค้กไม่ต้อง โอเคเนาะ
ปรบมือให้น้องเค้กกับน้องปลาคาร์ฟด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมติดตามพวกเราในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย